ขอกราบสวัสดี
ไม่ช็อตปะ ไม่ช็อตปะ ได้ยินปะ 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 พี่เป็นเกม เอิ่ม ถ้าจะพูดว่าไม่เป็นก็ ไม่รู้สิ ก็ไม่น่าจะเป็นมั้งนะมั้ง มั้งมั้งมั้ง ก็ไม่อยากก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นเท่าไหร่เกย์อะ ไม่รู้ดิ เอาเหอะ เออ ถามอะไรถามมาได้เลยกี่คำพี่ชอบเรื่องอะไรที่สุดเรื่องอะไร หมายความว่าไงเรื่องคืออะไร หนัง เป็นหนังเกมหรืออะไร บอกช่วยบอกด้วยครับ เกมอ๋อเกมเหรอถ้าเป็นเกมพี่ชอบ Call of Duty Warzone นี่นี่นี่มีอยู่ในเครื่องนี่อ่ะเนี่ยอันนี้ Call of Duty Warzone นะ แล้วก็เป็น People Playground แล้วก็ Werewolf แล้วก็ Roblox เนี่ยแหละ สี่เกมที่พี่น่าจะชอบที่สุด ใน Steam ของพี่มีเกมเพียบเลยแต่ซื้อไว้เก็บไว้กลางตุนไว้ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นพวกเนี้ยเออ ปิดเทอมกันยังน้องหรือว่ายังไม่ปิด ทุกคนน่าจะปิดแล้วแหละเพลงเหรอ คาราของวงคาราบาวครับคาราบาว อุ้ยเชี่ย โอ้ย ปากกาตก เพลงถ้าเจาะจงเลยคือ เจ้าตากบางระจันแล้วก็บ้าคาราบาวครับ พี่คิดว่า1บวก1เท่ากับ2ไหมไม่ครับพี่คิดว่า1บวก1เท่ากับ11ครับ อ้าวก็1บวก1มันก็กลายเป็น11ไงเพราะว่ามันมี1 2ตัว จีเนียสป่ะ นี่น้องมีคลิปใหม่ที่พี่จะลงแล้วนี่รอดูเลยตอน บ่ายโมง คลิป พี่จะไม่สปอย อยากรู้อะไรอ่ะถามมาได้เลยกี่คำถามพี่ก็จะตอบ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่ง Q&A โอเคเริ่มจะไอ้นี่ละเริ่มจะบ้าขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันละ เออพูดแค่นี้แหละกี่คำถามก็มาเลยตอบหมด เดี๋ยวพี่จะค้างไว้หน้าเพจซิม เพราะว่าเกมต่อไปที่พี่จะได้คือเพจซิม โอเค น้องไม่ถามมาต่อเหรอ เงียบเงียบเลยเหรอ ไว้ขี้เกียจพิมพ์ จะแบบเป็นช่องที่พี่ชอบดูก็ได้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะดู YouTube รอ พี่ลองเล่นคอนดิพีชหน่อยได้ไหม อะไรอะคอนดิพีช ในเนี่ย คอนดิพีชอ๋อแบบนี้เหรอ ได้ได้ได้ แต่เดี๋ยวพี่จะเล่นเดี๋ยวพี่จะลงคลิปให้คอนดิพีช ถ้าพี่ว่างๆเดี๋ยวพี่จะลองเล่น ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นครับ ตอนนี้เล่น Q&A อยู่ เอาอะไรเอา แต่คำถามอะไรก็ตอบ เอ้ย ก็ถามอ่ะ
สุนัขสองตัวถูกโยนลงไปในกรงสิงโต น้ำดีไก่ร้านเราเผ็ดมากไหม ถ้าเต็ม10คะแนนเนี่ยให้เท่าไหร่ สูตรซีฟู้ดเนี่ยความเผ็ดจะอยู่ที่กลางๆนะคะ
What you hate มากที่สุดเหรอ อืม ถ้าเกลียดมากที่สุดอะ ก็พวกนี้แล้วแหละ พวกที่มันในนี่ พวก อะไรอะพูดว่าอะไร แบบนะคิดก่อน ทำตัวแบบปยอว่างั้นอะเออ ทำ คัชชาเหรอใช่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 พี่ก็ติดตามเขา ว่าแบบ โรบอกคาร์ลอสพี่คาร์ลอสแตงฟอร์ชิง แล้วก็อะไรวะ คัชชานคัชชาเนี่ยพวก ซีบิง ก็พี่ใส่เสื้อเขาไง เนี่ย เนี่ยพี่ใส่เสื้อเขาเนี่ย เนี่ยคัชชาอนิเมะบอยแบ็คเลสเนี่ย แค่เออก็รู้แล้วเนี่ยพี่ใส่เสื้อคัชชาเนี่ย เมื่อก่อนพี่อย่างชอบเลย ไม่รู้ทำไม ฮะเอ็มเจอะ ไหนไหนไหน ไม่มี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  ไม่มีไอ้น้องอันนั้นภาพลวงตานะไอ้อันนั้นภาพลวงตา มันไม่ใช่ภาพลวงตามันเป็น พี่เล่นคนสร้างใช่ใช่ใช่พี่เล่น ไปดูก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวจะมี Q&A มาอีกรอบนึงไปดูก่อนเลยก็ได้ พี่จะได้ปิดไลฟ์พี่จะได้ไปเล่นเกมต่อพี่จะได้ไปฟาร์มเพชรซิมต่อ ขอบคุณครับ สำหรับที่มาตอบ สำหรับที่มาถาม Q&A นี้ขอบคุณครับมีน้องแค่คนเดียว ขอบคุณ